สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมแม่สายอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนเช้านะคะแดดกำลังส่องมากำลังสวยเลยนะคะ เราก็เพิ่งจะเก็บของเสร็จนะคะกำลังจะออกจากที่นี่นะคะ ไปเที่ยวที่ไอ้ TikTok อะไรอะโป่งแยง จังเกิลนะคะ ที่เขาเล่นใน TikTok ที่ชื่อดังๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกันนะคะ เดี๋ยวร้านมันเปิด8:30นะคะ เราก็ต้องรอให้ถึง8:30แล้วก็เราค่อยออกจากตรงนี้นะคะ ตอนนี้เพิ่ง8 โมงนะคะ โอ้ไม่เจอกันนาน เข้ามาทักทายกันบ้างเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักนะคะ
วิวสวยมากเลยค่ะ ตรงนี้ดอยมันจะชันนิดนึงนะคะ เราต้องขึ้นมาสูง โอ้ยหมาพี่ โอ้ยหนูวิ่งเร็วหน่อย ตกลงยังว่าหมู่บ้านมาแล้ว บรรยากาศดีมาก เป็นป่านะคะ
ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะโป่งแยงจังเกิล ที่จอดรถแทบจะไม่มีเลยค่ะ รถเยอะจัง เราต้องไปจอดข้างล่างเปล่า นะครับ เอาแล้วเราจอดไหนกันเนาะ นี่นะคะ ตามป้ายทางเข้าร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันข้างในกันเลยนะคะ ตอนนี้คือจุดจำหน่ายบัตรเครื่องเล่นนะคะ เราก็จะซื้อบัตรกัน
เล่นอะไรอ่ะ
นี่นะคะ คนละ150นะคะ เราก็จะได้1เหรียญอย่างนี้ไปหยอดตู้แล้วก็นั่งได้นะคะ เขาก็จะแถมแม็กคนละอันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถแล้วนะคะ พี่เกมแม็กให้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาก็ว่าไม่ใส่
สามารถซื้อเหรียญด้านในได้
เอางั้นเมื่อกี้ซื้อตรงนี้ก็จบเดินไปนู่น
หนึ่งคนต่อหนึ่งเหรียญ3 ขวบขึ้นไปเล่นได้
หยอดเหรียญแล้วก็เข้าไป อันนึงมันนั่งได้3 คนอะเรานั่ง3 คนด้วยกันได้ไหม นั่งได้ค่ะ
นั่งได้ 3 คนเลยเหรอ หมดแล้วมั้งนั่งคนเดียว
โอ้ของเขา นั่งได้คนหนึ่งถึง2 คนเนาะ
พูดเล่น
ไม่อยากไป โอ้โหคนเยอะมาก เราต้องต่อคิวอะ
นี่นะคะ คนต่อคิวยาวมากเลยนะคะ เราก็ต้องรอคิวถัดไปนะคะ คนอื่นเล่นกลับมาเราถึงจะเล่นได้นะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อเนี่ยมันจะแจ้งเตือนถ้าเขาเบรกเราต้องเบรกตามสีแดงเนี่ย <laughs> แล้วก็เสียงดัง
พยายามติดข้าวคน
อ๋อเราเป็นคันแรกเลยนะคะ ขอบคุณ
ไม่กลัว
ใจหาย30 เมตร จุดถึงจุดถ่ายรูป30 เมตรถึงจุดถ่ายรูป เก็บภาพ กาละครั้งหนึ่งที่ได้ โอเค
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
เอาแค่นี้
ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ ว้าย มันเหมือนจะตกอ่ะ
ไม่ตก พี่สาว
รู้แต่รู้
พี่สาวตัวเองจะเล่นไหวไหมเนาะ
วันนี้มาแล้ววันเสีย โอ้ มันกึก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 อ่ะ พี่สาวยังไม่มาเลยแกกลัว ว้าตรงนั้นดิ่งอ่ะ
บุรุษ
เบาๆหน่อยก็กลัว
โอ้
คนเร็วเลยอ่ะ ใจจะบาน แอลแป๊บเดียวก็ถึงสุดแล้วอ่ะ
อันนั้นไปมาไม่ได้มั้งเลย
ไม่กล้ามา มา
ค่อยๆปล่อยมันไปหนุนหนุนหนุนถึงมาแกค่อยๆขับค่อยๆขับนะมั่งไม่กล้า ถ้าขับค่อยๆอย่างเงี้ยคนอื่นจะไม่ทัน เพราะเราต้องขึ้นไปจอดข้างบน
ไม่ให้เล่นก็เดี๋ยวจะอันนี้เองนะ
ไม่ใช่ใจเถอะ มาแล้ว <laughs> พี่เนยอยู่นู่นนะคะ อยู่บนนู้น นู่นกำลังนั่งมาตามมาทีหลังนะคะ โอ้พี่ต้องดังอ่ะพี่ต้องดึงมันถึงจะขึ้นไปได้ ดึงสุดๆเลยค่ะ
สุดแล้ว
แป๊บเดียวเองอ่ะ
<laughs> เนี่ย
<laughs> ลงไปนู่นแล้วไม่ทันได้เลย
เดี๋ยวมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ตายอะตาย
แกว่าหยุดรถไม่ได้เลยว่าหยุดรถไม่ได้เลยคันนี้ตาย อ๋อนั่นตะโกนแบบ แต่เขากลัวเสียงมันอะกึกกึกกึกเหมือนกลัวจะตกยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่ตก
แล้วบางทีมันก็ใส่หยิกหยิกอย่างเงี้ย อ๋อ อีกรอบหนึ่งอ่ะ <laughs> อีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ <laughs> มันแป๊บเดียวไม่ทันรู้สึกอะไรเลยอ่ะ
เรื่องนี้ปล่อยให้สุดเลยเนาะน่าจะมันกว่า
<laughs>
150 บาท <laughs> ตรงนี้มันไม่ให้เล่นไวแล้ว
มันไม่ให้เล่นไปแล้วมันจะกิ้งไปแล้วก็เราต้องลงรถที่จอดรถ มันมาแล้ว มันจะเลื่อนไปเองของมัน
อยู่ข้างหลังนะข้างหลังมา ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวตกใจตกใจ
ตรงมันชันมันก็ต้องชันเป็นธรรมดาสิคะถึงแล้ว
ถึงแล้วเราต้องลงแล้ว
อันนี้คือคนอื่นเล่นนะคะ ก็น้ำตกข้างๆนะคะเสียงน้ำตก
ไม่มีผู้ใหญ่
ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวข้างบนนะคะ ขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ สั่งข้าวต้มมากินนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกจากสถานที่นี้นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ เราก็คือตั้งใจมาเล่นอันนั้นแค่อันเดียว เดี๋ยวหนูจะทำคลิปให้เป็นแบบที่เที่ยวที่ละคลิปนะคะ เพราะว่าที่เที่ยวมันเยอะเกินเดี๋ยวคลิปมันจะยาว รอชมคลิปต่อไปเลยนะคะ ว่าจะไปเที่ยวไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ